สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศนะครับ พี่ช้างกับพี่ควายนะครับ ก็ยืนกินสับปะรดด้วยกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับทั้งหมดนะครับก็มีสี่เชือกนะครับ วันนี้เราจะพาสีดอมงคลนะครับ ลงมาข้างล่างด้วยนะครับ ก็จะมีพลายเปียก แล้วก็สีดอมงคล จันเพนนะครับ แล้วก็คุณยายเน็ตด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ทั้งหมดเราจะมีสี่เชือกนะครับ วันนี้นะครับ เพื่อที่จะมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่อยู่โซนด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับ นี่ก็กินสับปะรดอยู่ด้วยกันนะครับ พี่ช้างกับพี่ควายนะครับ ก็แบ่งกันกินนะครับ ไม่ทำร้ายกันนะครับ พี่สีดอมงคลก็ใจดีนะครับ ไม่ทำร้ายพี่ควายนะครับนี่ ส่วนพ่อใหญ่เปียกก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารของเรานะครับ อาหารหลักของพี่ช้างนะครับ ก็จะเป็นต้นสับปะรดนะครับ หรือว่ามีอีกอย่างนะครับ ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ที่นี่นะครับที่เราให้นะครับ ก็จะมีต้นสับปะรดกับหญ้าเนเปียนะครับ อาหารหลักของเรานะครับนี่ มาดูความน่ารักนะครับ ของพี่ช้างกับพี่ควายนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ แบบไม่ทำร้ายกันนะครับ นี่ อันนี้ก็เราต้องยืนคุมเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราปล่อยสีดอมงคลลงมาด้วยนะครับ ก็จะอยู่ติดกับพ่อใหญ่เปียกนะครับ พอดีเราไม่ได้ ล่ามสีดอมงคลไว้นะครับ อันนี้เราปล่อยสีดอมงคลเลยนะครับ เราล่ามแต่พ่อใหญ่เปียกไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นคุณยายเน็ตของเรานะครับ คุณยายเน็ตของเราก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปกินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะกลัวพี่ควายมากกว่านะครับ เพราะว่า พี่ควายที่นี่นะครับดุกว่าพี่ช้างอีกนะครับนี่ พี่ช้างต้องยอมสยบนะครับ ให้กับพี่ควายที่อยู่ที่นี่นะครับ นี่นะครับ พี่ช้างกับพี่ควายนะครับ กินหญ้าอยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ป้าเพนได้เจอหนุ่มนะครับ หนุ่มน้อยนะครับ อย่างสีดอมงคลของเรานะครับ เนี่ยสีดอมงคลของเรานะครับ กับป้าเพนนะครับ ยืนอยู่ข้างกันเลยนะครับ สีดอมงคลของเราเนี่ยอายุ30กว่าปีนะครับสีดอมงคลนะครับ อายุประมาณสัก32 33ปีนะครับสีดอมงคลของเรา ยังหนุ่มอยู่นะครับสีดอมงคลนะครับ ยังหนุ่มนะครับ ส่วนป้าเพนก็อยู่ราวๆ40กว่านะครับ ป้าเพนของเรานะครับ นี่นะครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ กับพี่ควายนะครับ กับพี่ช้างนะครับ กินอยู่ด้วยกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะให้ภาพบรรยายนะครับ ป้าเพ็ญเผื่อไว้ด้วยนะครับป้าเพ็ญเอาขึ้นหลังไว้ด้วยนะครับกลัวไม่ทันเขานะครับ ดูป้าเพ็ญโยนสับปะรดขึ้นหลังนะครับ ฉลาดมากเลยนะครับป้าเพ็ญของเรา มีการโยนต้นสับปะรดนะครับ ขึ้นข้างหลังด้วยนะครับ เผื่อข้างล่างพี่ควายจะแย่งกินหมดนะครับ ก็เดี๋ยวรอ พอพี่ควายกินหมดนะครับ น่าจะสะบัดต้นสับปะรดลงมานะครับ แล้วก็กินต่อนะครับ โน่น หรือว่าป้าเพ็ญร้อนก็ไม่แน่นะครับ ที่โยนต้นสับปะรดนะครับขึ้นข้างหลังนะครับ ส่วนคุณยายของเรานะครับ ก็ไม่กล้าสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่เผือกยืนคุมอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูเพลินๆครับเพลินๆ พี่ช้างกับพี่ควายกินหญ้าอยู่ด้วยกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากจะเห็นพี่ช้างกับพี่ควายนะครับ กินหญ้าอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ อยู่ที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะครับเนี่ยครับ ที่นี่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากจะมาชมพี่ช้างกับพี่ควายนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ นี่ก็มีหนุ่มหล่อนะครับหนุ่มหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับสีดอมงคลนะครับ ลงมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ไม่ห่างป้าเพ็ญเลยนะครับ อยู่ติดป้าเพ็ญเลย คือต้องเข้าใจด้วยนะครับ ที่เราใส่โซ่สองขาของสีดอมงคลนะครับ อันนี้ก็ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ คือให้เขาเดินช้าๆเชื่องช้าครับไม่ให้เร็วเกินไปนะครับ ก็ชะลอความเร็วของเขานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ล่ามโซ่เขานะครับ เราใส่แค่ปลอกขาแค่นั้นนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ต้องขอบอกอีกนะครับว่าป้ากอบทองของเรานะครับ ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แผลก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับป้ากอบทองนะครับ ป้ากอบทองก็ยังสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะครับ ส่วนบาดแผลที่เป็นแผลกดทับนะครับ ที่อยู่ข้างลำตัวก็เริ่มที่จะหายแล้วนะครับ แล้วก็แผล ที่อยู่ในเฟือกนะครับ คุณหมอก็ได้ผ่าเฟือกแล้วนะครับ แล้วก็ล้างแผลที่อยู่ข้างในนะครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเฟือกนะครับ แค่ผ่าดูนะครับ ผ่าดูแผลแล้วก็ล้างแผล ให้คุณป้ากอบทองนะครับ อยู่ที่บริเวณขานะครับ ก็คุณป้ากอบทองของเราก็ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นมากเลยนะครับ แผลก็ดีขึ้นส่วนสุขภาพร่างกายของประกอบทองก็ดีขึ้นนะครับประกอบทองเป็นช้างที่สู้มากนะครับ แต่ประกอบทองยังไม่นอนนะครับประกอบทองของเรา ยังไม่ได้ล้มตัวนอนนะครับตั้งแต่วันที่เราเปลี่ยนเผือกนะครับ ถึงแม้ประกอบทองไม่ได้ล้มตัวนอนนะครับแต่ประกอบทองก็มีที่พิงนะครับพิงแล้วก็สามารถยืนหลับได้นะครับประกอบทองของเราสามารถยืนหลับได้แล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ นั่นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ มีมาเป็นครอบครัวนะครับ ครับตอนนี้ก็ เห็นรถที่จะให้พี่สีดอมงคลขึ้นแล้วนะครับนู่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นครับ12ล้อนะครับ ที่จะให้สีดอมงคลของเราขึ้นนะครับก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับนู่น สีขาวๆนู่นนะครับ12ล้อที่อยู่ติดกับ รถ กระบะสีเขียวนะครับนู่นที่มีมอไซค์วิ่งอยู่นู้นนะครับนู่นครับ นี่ก็จะเป็น ที่ว่าจะให้สีดอมงคลของเราขึ้นนะครับ ก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ อันนี้ก็ส่วน รถคันล่างนี้นะครับเล็กๆนี้นะครับก็จะเป็น สัญญาณของ True Move นะครับน่าจะเป็นสัญญาณของ True Move นะครับอันนี้ ส่วนนู่นนะครับฝั่งนู้นก็เราจะเป็น รถที่ให้สีดอมงคลขึ้นนะครับ อยู่โซนด้านล่างนู้นนะครับนู่นนะครับ น่าจะเป็นรถพยาบาลนะครับรถพยาบาลสัตว์นะครับ ที่ว่ารถรักษาพี่ช้างนะครับเอาไว้ให้พี่ช้างขึ้นนะครับ สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ไปหาพี่ช้างที่ป่วยได้นะครับแบบ สามารถขับคันนี้ ไปหาพี่ช้างที่ป่วยได้เลยนะครับนู่นนะครับคันนู้นนะครับ โอเคครับเรามาดูพี่ควายกับพี่ช้างนะครับกินหญ้าอยู่ด้วยกันต่อนะครับ เนี่ยความสุขนะครับความสุขของพี่ช้างกับพี่ควายนะครับที่กินหญ้าอยู่ด้วยกันนะครับ คือไม่เกิดปัญหานะครับแล้วก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารของเรานะครับต้นสับปะรดนะครับนี่ต้นสับปะรดนะครับ นี่นะครับคือมี เจ้าหน้าที่นะครับหรือพนักงานนะครับก็จะเอาต้นสับปะรดมาให้นะครับประจำนะครับเวลาสับปะรดหมดนะครับ นี่ก็ พ่อใหญ่เปียกของเรานะครับ ป้าเพนกับพี่ควายแล้วก็คุณยายแนทแล้วก็สีดอมงคลนะครับ นี่นะครับ ความน่ารักนะครับความน่ารักของพี่ช้างนะครับ เนี่ยครับ ก็ที่เราใส่ปลอก พี่สีดอมงคลก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เราไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์แต่อย่างใดนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับของพี่ควานนะครับแล้วก็ของ พี่เปียกด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาอาจเกิดจะหึงตัวเมียหรือ หงุดหงิดก็ได้นะครับ เพราะว่าป้าเพ็ญของเรายัง สาวอยู่นะครับ ก็สีดอมงคลของเราก็ยังหนุ่มอยู่นะครับนั่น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 เห็นไหมครับ พี่ควายที่นี่ดุนะครับ พี่ช้างยังกลัวเลยนะครับ พี่เผือกอย่าไปทำเผาพี่เผือกกินเฉยๆอยู่เฉยๆแน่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  สีดอมงคลของเราก็ไม่ทำอะไรนะครับ ก็เขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ ไม่ทำร้ายกันนะครับ หรือว่าจะมีกรณี ที่ว่าจะฟุดฟัดฟุดฟัดใส่กันนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาชมช่องของเราแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ